สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ในช่อง YASHA Channel อีกแล้วนะครับผม แล้วก็มาอยู่ในเกม Marvel Snap กันเช่นเคยนะครับ พอดีวันนี้นะครับผมไปเจอ deck deck หนึ่งนะครับที่น่าสนใจมา จากเว็บ marvelsnap dot io นะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองเข้าไปดูในเว็บ marvelsnap dot io ได้เลยนะครับ ที่ผมไปเห็นมาเนี่ยเป็นเป็น deck เขาให้ชื่อว่า deck Enchanted นะครับ Enchanted Control Enchanted Infinite Control นะครับ ก็คือที่ผมเห็นเนี่ย main หลัก core หลักๆของ deck เนี้ยก็นั้นจะมี Enchanted ละตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ Cosmo แล้วก็ The Infinaut นะครับ ก็ผมดูจากความสามารถของการ์ดนะครับ แต่จริงๆการ์ดที่ผมจัดในนี้มันไม่เหมือน deck ที่เขาจัดเนาะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูป deck ที่เขาจัดไว้ให้เลยนะครับ ที่ผมไปดูเป็นแนวทางมา ผมอาจจะมีปรับเปลี่ยนการ์ดบางตัวบ้างนะครับ ซึ่งซึ่งมันเป็นความคิดเห็นของผมเองเนาะ แล้วก็ใครอยากจะใช้ deck แบบที่เขาจัดไว้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้เลย แล้วผมจะเอา deck นี้ไปลองเล่นดูนะครับ ว่ามันจะสามารถเล่นได้ไหมหรือ combo ได้หรือเปล่านะครับ จากความสามารถของแต่ละการ์ดที่มีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลองไปดูกันเลยครับเดี๋ยวลองมาดูเกมแรกเลยนะครับ ผมก็เพิ่งเล่นเกมแรกเหมือนกันครับ เกมนี้เป็นเกมทดลอง deck แต่ผมจัดเสร็จก็อัดคลิปเลยนะครับ อืม เปิดมาผมลง Sunspot น่าจะดีนะครับ ก็ตาม curve ที่มีก่อนแล้วกันนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันก็ลองมาเล่นให้เพื่อนๆดูเลย ไปพร้อมกันเลยครับสกอร์เปียนน่าจะลงสกอร์เปียนก่อนครับอืมอืมผมโดนทิ้งที่วานไปไม่เป็นไรครับ สตอม สตอม อืม ถ้าผมลง Storm turn แรก เอ้ย field แรก น่าจะดีอยู่นะครับ turn ต่อไปเขาน่าจะลงไม่ได้ แต่เหลือ turn หน้าเขาจะลง ต้องรีบลงนะครับ อืม ถ้าผมลง armor ไป เขาต้องมาทุ่ม turn เอ้ย เขาต้องมาทุ่ม field แรกนะครับ ชอบพูดผิดเป็น turn ตลอดเลย อืม อย่างนี้ผมจะชนะนะครับ ช่องแรก อย่างนี้ผมชนะชัวร์ๆนะ ช่องแรก ผมมี Infinaut นะครับ ผม ตอนนี้ผมน่าจะวัดใจลองดูเนาะ ไม่รู้ว่าเขาจะฝัดลงหรือเปล่า เอ้า กำ โอเคครับ เพิ่งเล่นตาแรกเหมือนกันนะครับ ผมก็ยังไม่รู้อยู่เนี่ย ก็น่าจะเล่นได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้อีก ให้ดูอีกสักตาหนึ่งเนาะ ยังไม่ทันได้ลง core เลยนะครับ การ์ด main ของ core deck เลยนะครับ Enchanted <laughs> ยังไม่ทันได้ลงเลย เดี๋ยวเรามาดูกันอีกเกมหนึ่งครับ เผื่อจะได้เล่นบ้างนะครับ เกมนี้ ผมก็ยังไม่ค่อยรู้วิธีเล่นเท่าไหร่นะครับ เพิ่งเล่นมาสองตาแรกเหมือนกัน เดี๋ยวลองเรียนรู้ไปเรื่อยๆ อืม ผมมีเมาเนาะ ผมอาจจะเก็บไว้ลงตอน turn สุดท้ายก็ได้ครับ มาผม เพราะว่าผมจะลงไม่ได้เลยที่ผมเลือกมาเนี่ยมันก็จะ combo กับ Enchanted อยู่เหมือนกันนะครับ เอ้ยไม่ใช่ Enchanted Enchanted หรือ Cosmo ผมก็ลืมไปละ ขอโทษทีด้วยนะครับ ถ้าเกิดยับยั้งความสามารถต่อเนื่องเนี่ยเมาก็จะเป็นตัวหนึ่ง หนึ่งมานาที่มีเจ็ด power เลยนะครับโอเค เดี๋ยวผมลงเคเบิลไปดึงการ์ดเข้ามาดูสักใบก่อนนะ เผื่อเขามีการ์ดเจ๋งๆอยู่ใต้ deck เนาะอืมมอง ลองเสี่ยงดูนะครับ ผมจะยอมเสีย อิมโมนี่มาผมนะ อิมโมนี่มาผม ลองลองเผื่อเขามีการ์ดดีๆบนมือนะครับ วัดกันไปเลย อืม มิสเตอร์แฟนตาสติก ว้าว Enchanted พอดีเลยครับ อืม การ์ดต่อเนื่องผมจะเล่นไม่ได้ ช่อง ฟิลแรกเนาะ งั้นผมก็ลง จูบิลี่ไปก่อนครับ เพราะว่ามันเป็นความสามารถเปิดตัวเนาะ โอ้ย สวยเลย อืม แบบนี้ผมน่าจะชนะนะครับ โอเค ตอนนี้การ์ดต่อเนื่องไปเปิดตัวผมจะใช้ไม่ได้เนาะ ผมจะลงต่อเนื่องได้เนาะ โอเค ทีนี้ผมอาจจะลง Nick Fury ไปครับ เพื่อเอาการ์ดขึ้นมา
I still believe in heroes.
แล้วได้อีกสองใบก็ไม่เป็นไรเนาะ เขาเป่าซะด้วย อืม อืม เขาจะลงตัวอะไรหรือเปล่านะ ลอง ลองวัดใจลง ลีเดอร์ไปนะครับ ไม่รู้เขาจะลงตัวอื่นไหม อ๋อ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ แบบนี้ผมชนะแล้วครับ ทุลักทุเลเลยครับ แต่ก็ยังชนะอยู่ ก็พอเล่นได้นะครับ แต่มันก็ยังพอมีคอมโบอยู่ในตัวมันอยู่นะครับ เดี๋ยวถ้าผมไปฝึกเล่นแล้วผมจะลองทำคลิป แบบเล่นยาวๆหลายๆเกมมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแนวๆนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ ผมเพิ่งเริ่มทำช่องใหม่ครับ ก็ มีอะไรก็แนะนำติชมได้ทางคอมเมนต์เลยนะครับผม ครับก็วันนี้ก็ สวัสดีครับ